สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำพระเครื่องนะคะแต่ว่าไม่ได้ปล่อยให้เช่าบูชาเพราะว่าลูกค้าโอนปิด เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือคลิปนี้2องค์นะคะ เป็นพระขุนแผนครูบาทิวอริยวังโสนะคะ สำหรับพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์กลางนะคะ ปางมารวิชัยค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันขอมลาวนะคะ อันนี้ถามมาจากเจ้าของของผ้าเดิมนะคะบอกว่าเป็นยันขอมลาวนะคะไม่ใช่ยันขอมปกตินะ ตรงนี้จะเป็นคำว่า นี่นะคะครูบาทิวค่ะ ด้านหลังนี้จะเป็นปั๊มหมึกนะคะ เป็นเนื้อดินผสมมวลสารนะคะ ก็ใช้ทางด้านเสน่ห์นะคะ เทียบกับเหรียญ10 บาทค่ะ ลูกค้าที่สนใจพระอื่นๆก็ทักไลน์ได้นะคะรายละเอียดก็จะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะอิมก็จะแจ้งทั้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะสวัสดีค่ะ